สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดอุปกรณ์จัดเรียงกระแสลม lomyen นะครับ ช่วยลดควันดำ ลด NOx และเพิ่มประสิทธิภาพรถยนต์ สามารถช่วยลด PM 2.5 ได้ด้วยการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ อุปกรณ์นี้จะเป็นการเพิ่มลมเข้าไปในระบบเครื่องยนต์ โดยมีผลการรับรองจากสถาบันชั้นนำนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดในรถนายแบบนะครับ เป็น รถเบนซ์ W212 เครื่อง OM 651 651 นี่ได้ทุกตัวนะครับ พวก ML พวกที่เป็น212 ที่มีเครื่องธรรมดาเครื่องไฮบริดใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มถอดให้ดู อันดับแรกนะครับ ถอดท่อ อันนี้ปลั๊ก ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ระวังแตกนะครับ รถยุโรปมันจะถอดเยอะนิดนึง เสร็จปุ๊บ ไข น็อตแคมรัดนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็เอาอุปกรณ์จัดเรียงกระแสลมใส่เข้าไปนะครับ รุ่นนี้ใช้เป็นเบอร์ 52 หันตัวอักษรเนี่ย มาทางท่อฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปจะเป็นรูปทรงแบบนี้หันด้านหน้าขึ้นด้านลูกศรหันลงไปนะครับ โอเคเราก็ประกอบกับที่เดิม ไม่ต้องตัดเจาะดัดแปลงตัวรถใดๆนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ติดตั้งไม่ยากไม่ต้องดัดแปลงตัวรถแล้วก็ ใช้งานได้เลยติดตั้งไปเนี่ยไฟ Engine ไม่โชว์นะครับทุกกรณี เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการบังลมที่เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ
Boost cool airflow into the engine, reduces PM2.5 and NOx emissions, decreases black smoke and enhances acceleration. Proven horsepower gains through dyno tests. Certified by the Automotive Institute and patented, lomyen increases the amount of cool air entering the engine system for diesel, gasoline, plug-in hybrid, LPG and NGV vehicles. This results in more complete combustion, improved acceleration, lighter throttle response and reduced vehicle emissions such as NOx and PM2.5. Fuel efficiency improves by 5 to 15%. Please contact us for more information at 0958659545. Line official at lomyen.